จริงๆ ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้นั่งคุยอะไรที่มันเป็น deep talk มากๆ
เสียน้ำตาง่ายไหม
ง่ายนะครับ เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น สิ่งที่เราหวังแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้
อืม พี่คิดว่าวันที่ภาพมันติดเป็น boy love อ่ะมันอาจจะขยับยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปเป็นสไตล์อื่น
อือฮึ
คนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเสียแฟนคลับไป เพราะว่าความจิ้นมันอาจจะหาย
ครับ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าการเดินทางของคุณที่มีหลากหลาย character ที่มันเปลี่ยนไปนอกจากแค่เป็น boy love เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันท้าทายขนาดไหน
ในอาชีพของนักแสดงเนี่ยจริง ๆ คือมันไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับในสิ่งที่เราเคยเล่นมา หรือว่างานที่เราทำมาผลงานเดียว เราสามารถทำอะไรได้หลากหลาย
มีไลน์กลุ่ม
มีไลน์กลุ่มครับ
ชื่อว่า
เอฟ โฟร์ คือเป็นไลน์กลุ่มที่ไม่ไม่ค่อยอยากให้คนรู้เพราะกลัวคนจะหมั่นไส้
เออเออ